สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูแกงเขียวหวานเตาถ่านนะคะ นี่ตอนนี้นะคะก็อย่าเพิ่งไปคนมันนะคะ เพราะว่าใส่ไก่ลงไปนะคะ เคี่ยวกะทิกับเครื่องแกงเขียวหวานให้เดือดแล้วก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้รอไก่สุกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะปรุงขั้นตอนต่อไปค่ะ อันนี้คือเริ่มเดือดแล้วนะคะ ไก่สุกแล้วเนาะ ไก่สุกแล้วเดี๋ยวเราจะใส่มะเขือลงไปนะคะ นำมะเขือที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไป เดือดๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวหลังจากนั้นรอให้มะเขือสุกค่ะ อยากให้ทุกคนได้ยินเสียง แกงเขียวหวานเดือด มีความชอบในการแบบทำอาหารจากเตาถ่านมากเลยค่ะเพื่อนๆ มีความรู้สึกว่าอาหารที่ได้มันหอม แล้วก็มันคลาสสิกมาก มะเขือเริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกชี้ฟ้าแดงสวยๆแบบนี้ลงไปเลย เพิ่มสีสันค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ตามด้วยใบโหระพาแล้วยกลงเลยค่ะ คือแป้งชอบใบโหระพาเพราะว่ามันหอมมาก จัดหนักไปเลย ยกลงเลยค่ะ